อายุยี่สิบ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อยู่เซ็นทรัลแล้ว ตอนนี้เรานัดเจอ
แล้วเพื่อนกูอยู่ไหน
นัดเจอปอป้อที่หน้า นั่นไง นั่นไง นั่นไงที่แปลว่าไม่ใช่ นั่นไงที่แปลว่าไม่ใช่ What? คือนัดเจอกันที่หน้าฮอสีนะคะ มันเป็นที่ที่เราจะมาเล่นบ้านลมยักษ์กัน นี่ นี่ทุกคน นี่นะคะ
ถ่ายคลิปอะไรอ่ะ
เอ้าก็ถ่ายลง YouTube ไงมึงได้ถ่ายไหมเนี่ย
ไอ้นี่ไอ้นี่
ไม่
อินฟู
คือ
อันนี้อินฟูอันนี้ยูทูบเบอร์
บอกว่าอะไรวะ
คือบอกบอกตั้งแต่เมื่อคืนแหละ
ที่ไหนอ่ะ
ไอจีกลุ่มไอ้เขา
ในเออ
จริงเหรอ
อ่านกันหมดเลย
จริงปะเนี่ย
โอ๊ย
คนไม่อ่านแชทกลุ่ม
จริงปะเนี่ย
จริง
จริง
มึงเหรอ
นี่ บอกแล้ว
เนี่ย ที่
ไม่เห็นเลย
มึงอะอ่านบ้างไหม อ่านแชทบ้างไหม อ่านแชทกลุ่ม ใน message มึงก็ไม่อ่าน ไอจีมึงยังจะไม่อ่านอีกเหรอ
แป๊บนึง นี่นะคะทุกคนเราได้มาถึง เราได้มาถึง
ทุเรศจริงๆ
อันนี้เราอยู่ ที่หน้า Jumbo Jungle นั่นเองนะคะ
จำจำปิ้ง
จัมปิ้งเพื่อน
จัมปิ้ง
เหลือไอ้น้ำ ในระหว่างที่รอน้ำดิฉันหิวไม่ไหวแล้วเพราะไม่ได้กินข้าวมาตอน คือ ไม่ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย ก็เลยหิวไม่ไหวแล้ว ต้องขอกินข้าวก่อนนะจ๊ะ
กู ตอนนี้นะเราถึงท่ารถตู้แล้ว ตอนนี้คือ สายแน่ รู้เลยว่าสาย เดี๋ยว เพื่อนๆอดทนนะคะ กำลังไปค่ะ มึงซูมหน้ากูเหรอ
สารคดีสัตว์โลก ไม่ได้ซูม มันซูมไม่ได้ ไม่ซูมได้เหรอ
ยังเยียนลูกของคน
เหี้ย แต่อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
กล้องมึงดีมากเลยป้อ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
เห็นยังสิวหัวดำ
แย่มากอยากไปลงแล้วกูขอร้อง
ๆโอ้ยเชี่ย
คัตสึยะ เจอเพื่อนในสาม สอง หนึ่ง
ถ่ายกล้องหลังเหรอ
Yeah เดี๋ยวจับหูแล้ว
ทำไมถ่ายกล้องหลังอะไม่ถ่ายกล้อง
เย้ บังหน้าละ คอนเทนต์ชีวิต
ไปเล่นกัน
แดกข้าวยัง แดกละ
มึงดูมัน ติดขนตามึงติดหรือว่ามึง
มาสี่คนเหรอ เดี๋ยวมีถุงเท้าเปล่าไม่มีเดี๋ยวซื้อข้างหน้าก่อนนะค่อยมาซื้อบัตร
เออ เออ กูก็ลืมเตือน
ไม่ได้แล้วแหละ
เอาถือดิ
เอาครับผม เฮ้ย น่ารักจังเลยถุงเท้าอ่ะ
ก็ตอนถ้ามีซีเรียสจะซื้อนะ
เฮ้ย น่ารักมาก
รองเท้านักเรียนไหม
กี่บาท
เท่าไหร่วะ
ได้สองคู่เหรอเฮ้ย
แปดสิบ
โอเค
เอาป้ามันได้สองคู่กูใส่คู่เดียว
มึงกูใส่แบบ
หมายถึงเอาไว้ไง
อ๋อ ตอแหลวะ
แต่งลูกไม้เลยมึงดูการแต่งตัวกูมึงดูการแต่งตัวกูกับลูกไม้มึงโซนเดียวไง
เช็คอินว่าเป็นคนแก่เช็คอิน ถ่ายรูป
ไปอันนี้เมื่อย
<laughs>
แก่แล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ย อายุเท่ากัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาเล่น แล้วก็จะรีวิวทุกอย่างเลยว่า เป็นยังไงสนุกไหม แล้วก็รีวิวด้วยว่า service มันดีแค่ไหนนะคะทุกคนสำหรับคนที่จะมาเล่น
แล้วไปได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้ว
อายุยี่สิบอายุเท่าไหร่กันเนี่ยไอ้เหี้ยเออ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ไอ้น้ำ ตื่นเต้นดิ เร็วๆ
มันใส่ถุงเท้า
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
น่ารักชิบหายอ่ะ
โอ้โหคนไหนกันอะ
ไม่ใช่เหรอ สองนาทีกูหมดแล้วจริงๆกูแค่กระโดดขึ้นมาบนไอ้เหี้ยนี่กูหมดกูหมด energy แล้ว
เร็ว cardio อีก
มึงเดี๋ยวเราค่าฟิตเนสอ่ะมาลงที่นี่ น้ำหนักลดเชื่อกู มีเอฟเฟกต์ debuff ด้วยไอ้เหี้ย พรุ่งนี้เล่นไม่ได้สัตว์เหมือนเหมือนเล่นขาทุกวันอ่ะ
และนี่คือหลังเล่นเสร็จ ดูเม็ดเหงื่อ อื้อหือ
กูร้องขอชีวิตตั้งแต่หนึ่งนาทีครึ่งแล้ว แต่ว่าสองชั่วโมงไหม อาจจะยัง
เดี๋ยวเรา หาอะไรกินนะคะ ก็เดี๋ยวดูว่า จะกินอะไรกันดี
เป็นเป็นรสอะไรมา เป็นช็อกโกแลตธรรมดา เป็นไอติมสองลูกนะคะ
โอเค สั่งอะไรไปน้ำตะกี้
สั่งคิววี่ซ็อกกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
เฮ้ย
สั่ง
มึง
ที่ระบายสีสี่ชุด
มึงกูลืมเดี๋ยวกูไปสั่งให้แม่ก่อน
อะไรที่ระบายสี
ไม่หรอกคือก่อนก่อนที่มันจะเดินมาใช่ปะกูเห็นโต๊ะแล้วแล้วโต๊ะมันใกล้กับโต๊ะผู้ชายที่นั่งข้างๆใช่ปะใกล้แบบใกล้แบบประมาณเนี้ยแล้วกูก็แบบว่าเฮ้ยไอ้นี่ใช่ไหม แต่ก็ไม่เป็นไรคือผู้ชายแต่ว่าไม่เป็นไรนั่งแล้วคือกูก็วางของแล้วก็ว่าอันนี้ไม่อันนี้ไอ้ก็มันมึงเลย คือแบบมึงยังไม่ทันเขาเรียกอะไรยังไม่ทันคือมันจะนั่งแบบ
คือกูเห็นข้าวแล้วแบบอยากไม่ลง
หรอ
ตอนแรกมาใช่อยากไปกูว่ากูว่าจะไปเช็คกับหมา
อ๋อ
กูไม่อยากอยากที่ กูอาจจะซื้อของบ้านเนอะ
อ๋อเพราะกินไม่ทันหรออ๋อหรอกูกินไม่ทันอ่า
แดกลงแดก อยากไปเดินดูอันนั้นหนังสืออ่ะ
ที่ บี ทู เอส เหรอ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
เย้
อุ้ย
อ่ะ
มีให้ตัดด้วยนะดีใจปะ
หายแบบนึง
มึงมันต้องตัดเพื่อมาแปะมามาแปะตรงนี้
อ๋อนี่ทุกคนอันนี้คือเส้นยังมีให้ระบายสีอยู่นะคะ
หรอ
แต่ว่าไม่รู้ว่ามีทุกสาขาไหม อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
ตีมเป็น circus
เออ
เป็น
เหมาะ
อืม
คัสเซิร์ไล
กับอายุน้องๆมากๆเลย
ใช่ยี่สิบแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาระบายสีกัน คือระบายสีล่าสุดตอนไหนนะสัมภาษณ์ระบายสีล่าสุดตอนของฉันน่าจะ ประถมอะหก
ระบายสีสเปเซ่น่ะนะ
เออ กูน่าจะประถมไม่ก็อืมอนุบาลเลย คือถ้าจำความได้อะมีคลิปตอน ตอนระบายสีตอนอนุบาล แต่ถ้าหลังจากนั้นคือจำไม่ได้แล้วว่า มีอันนี้ไหม อ่ะมึงอะ
สองสามเดือนก่อน
จริงเหรอ
ไอ้สัส
ก็มากินกับพ่อแม่ก็ป้ากับแม่ก็สั่งให้
อ๋อ
สั่งให้ ก็ประมาณนั้นก็ภายในปีนี้เหมือนกันอ่ะก็ทุกครั้งที่แดดสเปเซ่ก็ต้องได้ก็ต้องได้แบบก็ก็ต้องได้ระบายสีอ่ะเพราะว่าชอบระบายสี
อ่า
จำไม่ได้แล้ว
อ่ะ
กูไม่เคยขอเลย
โอเค ระบายสีกันจ้า Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday day to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เย้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาไปให้มันถือให้มันถือ เออ
น้ำน้ำถือด้วยถือด้วย ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะ
เอามา
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดินอ่ะ เป่าเป่าเป่า
ตอนนี้หลัง
ไอ้
กูไม่มีสมาธิ
อ่ะ เป่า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 
หนึ่งสอง
เย้สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะ
กูงงนึกว่ามึงร้องให้คนอื่นเขา
ให้พี่เขา
เสร็จปุ๊บเขาเดินมาหาแล้วเขาเดินมาทางนี้กูแบบฮะ
เฮ้ยขับรถตลอดเลยเหรอ
ไม่เคยคิดมาก่อนเลยในชีวิตนี้
กูจะว่า
อ๋อที่พี่พนักงานเขามากระซิบ
ใช่ใช่ใช่
กูว่าเห็นแล้วกูแบบ เขาว่ามันสั่งคอร์สแยกไงเขาน่าจะแบบคุยเรื่องไอติมกันเลย ตอนแรกกูนึกว่าคุยเรื่องไอติมแต่กูไม่นึกอ่ะกูงงว่าปกติเขาก็แบบอ๋อสั่งคอร์สนี้ใช่ไหมคะคุยกันทำไมวะ
กลับบ้านกัน กลับบ้านกัน
จริงๆเราไม่ต้องไม่ต้องขึ้นก็ได้นะ
ทางไหนวะเนี่ย
เดินไปถึงสุดนู่นเลย อ๋อเออขึ้นอยู่ดีกูลืม กลับบ้านกันทุกคนซื้อเค้ก เสร็จเรียบร้อยนะคะ เค้กวันเกิดของแม่ดิสนเอง เดี๋ยว กลับบ้านวันนี้ก็
สนุกมากๆเลย สนุกมากๆเลย
ปลอมมากเลย
สนุกมากๆเลย
มึง อายเขา
วันนี้ก็ enjoy มากสนุกแล้วก็แบบ happy ที่ได้เจอทุกคนที่แปลว่าสิแค่สี่คน
จากหก
เออจากหก อ่ะเอาไปถือ
หกอ่ะ
รีวิวเป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้อะจ๊ะ ก็เล่นๆเลยเหรอ
จริงไอ้น้ำทับกูเจ็บพี่ผาย
ก็ก็ ก็ ก็รู้สึกว่าเออตัวเองก็แก่แล้วอืม ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองแก่จนถึงแบบ มาถึงวันนี้
โอ้ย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  ฮัลโหล ยัง เอ่อกลับมาเติมแล้ว โอเคค่ะ
ทางนี้หรือเปล่า ไม่ใช่
อะไรอ่ะ บ๊ายบาย เจอกันอีก อีกไม่รู้กี่เดือน
เออนัดได้ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ
ปีหน้า ปีหน้า
บ๊ายบาย
กอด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 เย้ โอ้ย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  เฮียเสนียด
สาววาย
จบคลิปทุกคน บ๊ายบาย
เสนียด